ดาดาเดี๋ยว ช้าก่อน ยังมีผู้ชมอีกตั้ง แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ที่ยังไม่ได้กดติดตามช่อง หนึ่งสองศูนย์เก้า สามารถกดติดตามช่อง หนึ่งสองศูนย์เก้า ได้ที่ด้านล่างนี้เลย และที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้พี่ฟิล์มด้วยนะคะ เราไปดูคลิปกันเลย วู้ฮู้ไปกัน
อ้าวตายแน่
ว้ายไม่กลัวไม่กลัวว้ายว้าย
มันตายแล้วทุกคนดูดิ
ราชา
ราชาเปิล
ราชา ราชา skeleton โคตรเท่เลย
หายละ
โคตรเท่
แต่น่าจะโหดน่าดูโหด
ชึบ
ไอ้เหี้ย
โหด
นี่ไง
ทำไมเราบิน
ชมได้ไงว่าโคตรเท่
โย่โย
ตายอยู่เล่ย
คิดถึงบ่อยแค่อยากให้เธอที่รักแต่เธอไม่ต้องมารักผิดไหมที่ใจมันคิดถึงเธอถึงเธอถึงเธอไม่คิดแค่อยากให้เธอได้รู้
เฟนครับ Official
I'm loving you.
โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ผมจะมาทำคลิปแกล้งพี่เฟิร์นกับไอ้โกคิมนะครับผมก็สำหรับวันนี้เราจะมาแปลงร่างเป็นผีจูมา fucking on bitch อยู่ใน TikTok นะครับผมไม่รู้อยู่ใน TikTok ไงก็จะเป็นแบบว่าผมได้ทำการแบบว่าวางแบบกับดักไว้เยอะแยะนั้นรอบแบบทุกคนแล้วก็มีลูกสมุนแบบเป็นม็อบต่างๆทุกคนก็คลิปนี้บอกเลยว่าฮาหรือเปล่าก็ไม่รู้ทุกคนก็ไปติดตามเองนะทุกคนก็ไปช่วยรีวิวตกก็สามารถไปกดไลค์กดแชร์กด subscribe ได้นะผมโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ไปดูกันเลยแล้วแบบเป็นไง
โอเคครับก็กลับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับก็เจอกูพีกู
ยีด มันมาแล้วว่ะทุกคนเดี๋ยวผมทำทำการวางกับดักเพิ่มแล้วกันทุกคน
channel แล้วก็มาอยู่กับ แมงอีเฟนนะครับเป็น
ชึบชึบชึบแมงอีเฟนวันทุกคน
เป็นพี่ที่รู้จักนั่นแหละเออ
โย่แมงอีเฟ
นั่นแหละเป็น
ใช่
นว่ะ
ผู้หญิงผู้หญิงอย่ามาต้อกันนะไอเดียโอ้ยอย่าอ้ย่า
เย โอ้มันก็ว่างเวอร์เกินทุกคน
เออนั่นแหละ
ไม่ต้อหรอกไม่ต้อหรอก
ชึบชึบโอ้ยเอ้ย
ว้า
ไอ้เหี้ยแม่ง
อ่ะ นี่ทุกคนเป็นกับดักที่ผมวางไว้ทุกคนดู
ไอ้สัตว์เอ้
เดี๋ยว
ย
ดิเป็นกับดักที่ผมวางไว้ทุกคนดูดิ
ไอ้เหี้ยเปิดคลิปมันมากูก็ตกอะไรเหี้ยบล็อกล่องหนเหี้ยเลย
โย่เฮ้ยมีกล่องมีกล่องทุกคนกล่องกล่องผีสิงกล่องผีสิงทุกคน
วันนี้กล่องอะไรเนี่ยพี่ วันนี้เออแล้วใช่เราลืมบอก
ลองลองเปิดดู
มันเป็นกล่องผีสิงทุกคนดูดิ
พี่เราลืมบอกคนดูเว้ยเราเราจะมาเอาชีวิตรอดกันเว้ย
อ่ะ เออใช่เล่นชีวิตรอด
มันเป็นกล่องผีสิงนะเนี่ย
ใน Minecraft
แต่ในมอดอะไรสักอย่างมีชมเถอะ
เอ๊บ
เหี้ย
โย่กล่องผีสิง
อะไรเนี่ยกล่องมีขา
นั่นคือกล่องผีสิงไว้ทุกคนใช่เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยโอ้โหมันเป็นโลก
และ
กูจะตาย
แห่งแบบว่าโลกอะไรไม่รู้ทุกคนมันเป็นโลกที่มันมีแต่ผี
ไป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 
ไอ้เหี้ยตีสองทีเกือบตาย
นะทุกคน ก็ผมเป็นจูออนไงทุกคนแล้วก็มันจะมีผีอะไรเงี้ยทุกคน
มานี่เจออะไรแล้วเนี่ย
เออเออสัตว์
เออเริ่มเริ่มเริ่มตัดต้นไม้แล้วอย่างไรวะ
โย่เสียงอะไรอะ
อะไรอ่ะ
ตัวอะไรมันกินพืชหรือเปล่าตัวนี้มันกินพืชนะทุกคนดูดิ
หวังว่ามันจะไม่ตามมานะพี่ พี่ไปดูอะไร
เนี่ยมาดูดิมาดูดิเนี่ยอะไรอะ
แทะพืชดูนะดูนะ ชุบครำแงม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 ไหมอะเชิบเชิบ
อะไร
มดยักษ์เหรอ
เออจะสินกอันนี้ไม่มันเป็นนกแบบ
แมลงอะไรก็ไม่รู้
ที่มันจะกลายร่างได้ทุกคนเป็นอีกาดูดิกาโมกันเนอะดูดิ
เหี้ย แมงสาบ
ใช่เหรอ
ดูดิดูอีกาดิทุกคนดูนกอีกาดิมันเห็นนกอีกาไหมเนี่ยอีกาว่ะ
เออเหมือนอยู่นะ
อ๋อไม่เป็นมิตรไอ้เหี้ยเจอ
อีกาแมนนกอีกาเอ้ามันไม่เห็นนกอีกาเหรอโย่ปุ๊บกาดูดิ
ไปแล้วไปแล้ววิ่งไล่ เฮ้ย อีกา
เดี๋ยวจะลองให้มันพี่เขาฆ่านะทุกคน
อ่ะอีกา
กาตาแดงเชียว
ชึบชึบอีกาตาแดงไว้ทุกคนโอ้โห
น่ารักมือตาแดง
โอ้โหตีสิต้องตีไว้ทุกคน
นี่แก่สัตว์
ต้องให้ตีไว้ทุกคนบ๊บโป๊ะ
นี่มันสาบตามหลังคิมอยู่อะ
โป๊ะดูดิถ้ามันตายมันเอ้านกนกแม่งตายทุกคนชึบ
อ้าวอ้าวอ้าว กาตายคิม
เออกูไม่
ชึบ
เฮ้ยนี่ไงอีกาเทียม
เฮ้ยอีกามีสองตัว
เฮ้ยเฮ้ย
ทุกคนนะทุกคนถ้าเกิดมันตายมันจะเป็นอีกตัวงั้นทุกคนคอยดูเลยหรือว่าต้องตอนกลางคืนวะทุกคน
นี่นี่นี่กาโง่ กาคาบพริกเออไม่ใช่กาคาบซีด
อีก เมล็ดเงี้ย
ไม่รู้เหมือนกันทุกคนทับ time set night ดิทุกคนบับจู่ๆก็ตอนกลางคืน
ที่มีแต่ตัวอะไรเต็มไปหมดไม่รู้อ้าว
อ้าว
โย่
กลางคืนเสย
โย่ทุกคนตรงตรงนี้มี
เวลามันผ่านไปเร็วนะเนี่ยทำไม
ตรงนี้มี
ยังไม่
มันคืน
อะไรไม่รู้
ทำอะไรเลย
ได้อะ
ทุกคนตรงนี้มี
เฮ้ยยังไม่ทำอะไร
อะไรเนี่ย
ดาบมีดาบเหล็กทุกคน
เฮ้ย ไม้ที่ไม้ดิดินก็หายแล้วก็
ใช่แล้วก็มีดาบเหล็ก
ดาบ
โย่อีกาอีกาชั่วร้ายทุกคนมันคืออีกาชั่วร้ายมันคืออีกาชั่วร้ายเว้ยทุกคนดูนะ
เอา ไม่เหลือสักอันโอ้ยเจ็บ
อ่าอ่าพี่
มันจะแปลงร่างเป็นตัวนั้นแม่ทุกคน
แต่งกิ้ว
ชบทุกคนทุกคนเฮ้ยจู่ๆก็มีแอปเปิลผมดูมาแกล้งมันนะทุกคนไม่ได้ช่วยนะเนี่ยเดี๋ยว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแอปเปิลทองมาจากไหนไม่รู้โอ้ขอบคุณพระเจ้า
เจ้าพระเจ้า
นะดูดิ โย่โย่
อ่าพี่ไปสอง
เจ้าเจ้าไหมครับ
ดูดิชบยับ
ทำไมมันเจ็บอ่ะ
เอ้ย
ไม่รู้เหมือนกันต้องลองฆ่าเว้ยทุกคนมันไม่ฆ่าวะ
นี่อะไร
ดูดิทุกคนนี่ไงมันแปลงร่างเลยทุกคน
อ้าว
ไอ้เหี้ยของ
นี่ไง
แล้วคิมก็ตาย
โต
มันแปลงร่างแล้ว
หายละ
ของตกเลยนะทุกคน
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วเราจะ
game rule keep
หายแล้ว
ตายต่อไปปะเนี่ย
inventory true
จอนชาวไร่ไอ้เหี้ย
โย่เรียบร้อยมันเป็นตัวอะไรไม่รู้ทุกคนโอ้โห
อะไรเนี่ยโอ๊ย
โอ้ยโคตรแรงอ่ะ
ไอ้เหี้ยกาไอ้
โดนโดนโดนพิษเหรอหัวใจดำเลย
โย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 ทุกคนดูดิโอ้โหโอ้โหโอ้โห ทีพี
เชี่ยเต็มไปหมด เลยไม่อยู่แล้ว
at A at P โย
เอ้ยเชี่ย
ไอ้เหี้ย สองคนนี้มันกรี๊ดจริงนะทุกคน
ตาย
ผมไม่ตายผมไม่ตายผมไม่ตายเหี้ยผมไม่ตายผมรอดผมรอด
กรี๊ดโย่อะแบบโย่ what's up โยอยู่กับแกล้งแกล้งกันทุกคน
ป่าเอ้ย
เฮ้ยเดี๋ยว
ผมหนีพี่ผมหนี
ทำไมครับนี่มันอะไรเอาเฮ้ยบินเอ้ยไอ้ล่องหน
โย่ โย่
อยู่ไหน
เอิ่ม
เราเหิน
อยู่ไหน
เอิ่มอยู่
โย่เพิ่มเยิบงัดงัด
เกาะ กลางดงผี
งัดงัดทุกคนงัดงัด
ผี
ไอ้เหี้ย
งัดโอ้โหเรียบร้อยตาย
โอ้โหผมก็โดน skeleton ยิงเออ
เฮ้ยไอ้คิมตายเหรอวะคนดูดิดูดิผมจะให้มันมานะทุกคนฟี
ข้างๆคิมนี่
ไม่แตก
ดบุฟฆ่ามันฆ่าพี่เขาฆ่าพี่เขา
แย่ยันเออ
ไอ้เชี่ยมันเล่นยากขนาดนี้วะ
ฆ่าพี่เขา ไปรู้แล้วโย่
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยเดี๋ยวผมเดี๋ยวกระแปลงร่างเป็นหัวลอยได้เลยกัน
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
โอ้ยโอ้ย
เชิบดูดิโย่
เปิด ชิว
ไอ้ต้นไม้กู
โย่
นะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะบินอีก
ยังตัดไม่เสร็จเลย
โย่
แล้วเฮ้ย
อะไรวะ
โย่
อะไรเนี่ยฟักทองหัวฟักทองกับเอ้าต่กนี่
ฟักทองลอยได้โย บับเดี๋ยวเรียบร้อยตายห่าไปดิพี่ผมจะแปลงร่างเป็นตัวนั้นแล้วนะทุกคนชึบชึบหืม
แสบแก้วหูมากเลยพี่แสบปากดีใจ
โอ้ยแล้วเราก็ติดไฟอย่างนี้อีกแล้วไปไหนแล้ว
โห ทำไรอะทุกคนดูดิ
ไม่รู้อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
ชึบ
ใครอ่ะ
ใครคือบีจูออนวะฟ
ผีจูออนไว้ทุกคนผมคือผีจูออนหู
แล้วพี่ก็ไม่ช่วยผมค่ะ
เห็นเราไหม
เราจะตายแล้ว
เห็นเราไหมทุกคนคิว
อะไรเนี่ย
เห็นเราไหมไม่เห็น
ทับคิวเฟิร์นปุ๊บเรียบร้อย
เห็น เห็น <laughs>
ดูดิโย่ไง
โอ้ยอะไรอ่ะ
โอ้โหไง
ไหนไม่เห็น
ทำไมอยู่จมดินอยู่ตรงนั้น
ชึบ โย่ชึบเย็บ
ไอเอิม
ไหนยังไง
เย็บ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 
ดูดิ
ทุกคนดูเดี๋ยวหายตัวไปเลยทุก
นู่น
นี่
คนเดี๋ยวนะชึบเย็บเย็บเย็บ
โอ้ยเฉย อะไรอ่ะทำไมมัน
เย็บเย็บเย็บนี่ทุกคน
ขึ้นตรงลงสิ
ต้อง
สามสองหนึ่งบงบงวึบอ้าว
ไม่ตกว่ะ
วึบเฮ้ย
อ้าวไอ้สัส
ไปแล้ว
วูฟิวเรียบร้อยตายห่าไปทั้งคู่เลยทุกคนโย่โย่
เอ้ยตกอีกแล้ว มันละวะ
โอ้โห
จุ๊บเดี๋ยวนะเฮ้ยมันได้เห็นผมมันได้เห็นผม
ชอบเลยนี่
จุ๊บจุ๊บโอ้โหดูดิทุกคนหืมแกมาทำ
อ๋อนี่วิธีไม่ตกแล้วกดชิปไว้พี่นี่จะกั้นไว้พี่
ไรนี่ มาทำไรนี่โอ้โห
มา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 เล่นเนี่ยไอ้เหี้ยโบกูไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยมาเล่นว่ะทุกคนทำการเสกแล้วทุกคน
มาเล่นเกม เอาชีวิตรอดแต่นี่ทางจะไม่ใช่อย่างนั้นแล้วมั้งเนี่ยโอ้ย
ชึบ โย่ฟึบ
เออใช่โดน skeleton เอ
ชึบ
โอ้ยโอ้ย
เค ด้วย
ที่ทุกคนดูดิมีตัวอะไรก็ไม่รู้ทุกคน
เชี่ยตัวอะไรไม่รู้พี่มันจะมาแทะกัดผม
โย่โย่ตัวอะไรไม่รู้ว่ะ
โอ้ โห
ตัวอะไรไม่รู้เอาทุกคนผมจะตายทุกคนดูนะมันคือตัวอะไรไม่รู้ทุกคน
เกิดมาเจออะไรเนี่ย มันสู้กันเองเอ้ยเอ้ยมันสู้กันเองก็มา
ชึบ
ผมว่าผีจูออนแม่งเสกพี่เชื่อผมไหม
มันคือกองทัพของผมเองทุกคนอือหือ
ไอ้เชี่ยแม่ง
เขา จะ
ทำไม
เอ้ย
มีโอกาสจอนเป็นหัวหน้า
หรอ ทำไมหรอใช่แล้วมันเป็นหัวหน้า
เออ
ทำไม
ทุกคน
หัวหน้าแก๊งผี
ทำไมเหรอ จะถามอีก
อ้าวไอ้สัตว์กวนส้นตีนนะมึงอ่ะ
นี่ทุกคน เราเป็นหัวหน้าเนี่ยโยโยโย
พี่จูออน
นี่นี่
โย
ถือ
นี่
โยโยโยโอ้โห
ไอ้สัตว์กูก็มีเหมือน
โอ้โห
โอ้
กันไอ้
โย
ตายแล้ว
เหี้ยไม่กลัว
โย โย
เอ้ย
ผีโง่ๆเป็นแค่ผี
เยอะโอ้ย
อืม
โง่ๆเป็นแค่ผีโง่ๆทำทรงไอ้สัตว์
โง่นะโอ้โห ใครโง่นะ
ไอ้โง่นะ
อือ
จบละ
โอ้ไม่กลัวหรอกไม่กลัวหรอกโอ้
มาดิ มาดิ
โอ๊ย
โอ้โอ้
มาดิทุกคนดูดิ
โอ๊ย
ไอ้
อืมอืม
สมุน
เหี้ย
เออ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 ทุกคน
โอ๊ย โอ๊ยตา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 ย
นะทุกคน ปุ้มหมุนตัวยิงหมุนตัวยิงหมุนตัวยิง
ไอ้เหี้ยเสียงโคตรหลอนเลยพี่พี่ตามผมมาตามผมมาพี่ตามผมมา
ปุ้มปุ้ม ปุ้ม ปุ้ม
แหละไม่ทันแล้วตายก่อน
เรียบร้อยบับ
พี่
กำลัง
บับ
ต้อง
วิ่ง
บับโอ้ยตายกันให้หมดทุกคนใช่แล้วทุกคน
พี่ ใช่ต้องวิ่ง วิ่งขึ้นเขาวิ่งขึ้นเขาเชื่อผมพี่
วิ่งไปก็ไม่ได้อะไรเว้ยทุกคนผมบอกใครแล้วแหละผมอ่ะมีฝีมือตามคนได้เว้ยทุกคน
โอเคกำลังไปกำลังไป เฮ้ยวีจีออนยืนดักที่เขานะเปลี่ยนเปลี่ยนทิศเปลี่ยนทางโอ้ย
นี่มาตรงนี้
หืม
อะไรเนี่ยอ๋อ
นี่กระโดดลง
จะหนี
แก
น้ำพี่กระโดดลงน้ำเชื่อผมกระโดดลง
ไปไหน จะหนีไปไหนทุกคนดูดิ
นี้ไปไหนก็ได้แต่ที่ไม่มึงไอ้เหี้ยมา
จะหนีไปไหนโอ้ยอันนี้คือตัวอะไรวะน่ารักอ่ะโอ้โหมันตัวอะไรไม่รู้ชึบชึบชึบอือหือเดี๋ยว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 อ่ะดิเอาดิตายนะ
เฮ้ยตามมาพี่รอบรอบเขา
เฮ้ย
ว้ายว้าย
เอา
ผีจูออนผีจูออนอยู่ตรงนี้ด้วย
อุ้ย ชึบ
อะไร
ว้ายว้ายไม่กลัวไม่กลัวว้ายว้าย
อ้าวตายแน่ มันตายนะทุกคนดูดิ
เฮ้ยราชาลา
อือหือราชาเปิล
ราชาราชา skeleton โคตรเท่เลย
หายละ
โคตรเท่
แต่น่าจะโหดน่าดูโหด
ชึบ
ไอ้เหี้ย
โหด
นี่ไง
ทำไมเราบิน
ชมได้ไงว่าโคตรเท่
โย โย
ตายอยู่แล้ว
ชึบชึบชึบโย
เออเราไปไหนนะผีจูออนพาไปไหน
ทุกคนดูดิทุกคนผมเอาพี่เข้ามาตรงไหนเดี๋ยววะทุกคนผมเอามีพี่เข้าไป
ไม่รู้ด้วยไม่รู้ด้วยด้วย
บินไปแล้
กลางน้ำเหมือนกันปิ้วไปกลางน้ำซะโอ้โห
วเออ จั่วโอ้โหพื้นทะเล
ไปจมน้ำตายเลยทุกคน
อ้าย
ชึบชึบไอ้คิมเลยคิมเลยคิมปิ้ว
ไอ้เชี่ยทำไมผม
โย
อ่าแตกแน่
โยพี่เฟิร์นไปไหนแล้ววะ
แตก
เรียบร้อย
อ้าวพี่เฟิร์นไปไหนแล้ววะนี่ไง
ไอ้เหี้ยลอยเลย
เย็บ
คิมหายไปแล้ว
เอ้ยเย็บเรียบร้อย
เกิล
และเราก็โดนดึงอีกแล้วเราบินอีกแล้วมา
ผมจะส่งให้อือ
skeleton
นั่นแหละ
ท่าน
สเกล
ราชา
หิว ท่านหิวหู
skeleton
อะไรคือท่านหิว
อยาก
what the fuck
อยากกินคน
หิว ท่าน skeleton หิวงั้นหรือ
อยากกินคน
อยากกินคนโอ้
ใคร
อือ
ยทำไมข้าต้องเป็นคนตัวตัวู
ชึบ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 ดูดิดดิทุกคนโย
วาย
โย
ไม่
วาย
โยโยโยบับเอือเรียบร้อย
ก็พี่แก่สุดไงพี่
จบละ
ผมเอาท่านมาให้มันพวกมันเห็นแล้วกันทุกคน
นั่นแหละสาเหตุ
จบแล้ว
เอาไม่ได้เหรอ ไม่สามารถจับได้ว่ะทุกคนไม่สามารถจับมันได้ทุกคนไม่เป็นไรเอาตัวนี้มาละกันโย
ไอ้เหี้ย เล่นยากชิบหายเลย
โย น้องปลาหิวน้องปลาเขาหิวอ่ะ
อุ๊ยอุ๊ยอ้าว
น้องปลาหิวอ่ะน้องปลาหิว
ตัวอะไรอ่ะ
ยูยาวยา
อะไรวะ
ฮะโอ้ย
กูทุกคนนะผมเดี๋ยว ที พีทุกคนมาตรงนี้กัน
นี่ skeleton แตกละอ่า
ที พีเอส เอ เอส พี โอ้โห
เล่นยากโคตร
โอ๊ย
เยับ
อะไร
เยับ
นี่
เนี่ยอะไรอ่ะโอ๊ย
เยับ เยับอีปลาปิรันย่าทุกคนผมจะเสกปลาปิรันย่ารอบนี้เลย
ไอ้เชี่ยผีดำดินพี่ผีดำดินใช่ไม่ใช่
เฮ้ย
ปลาปิรัน
skeleton
ดำดิน
ย่าทุกคนปลาปิรันย่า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 โอ้
ดำดินเป็น ตะขาบเหรอโอ๊ยตะขาบ
ทีนี้ทุกคนมีปลาปิรันย่าด้วย
ไอ้เชี่
เฮ้ย
อือหือ
ยกูลืมฮะ
คิม
โย่
มีห้องลับด้วย
เชบไม่ให้ไปหรอกแบล
ไหนหน่อยหน่อย
เมื่อกี้เขาเดินถอยหลังมาแถวไหนเนี่ย
เชบ
แถวนี้เหรอ
อืม เชบ
แถวที่ผีจวนยืนอยู่อ่ะ
โย่ส่งไปซะ
เชี่ยมึงนี่แม่ง
ส่งไปห้องลับทุกคน
ไอ้สัตว์เอ้ยจริงด้วยจริงด้วย
เอาลงไปแล้ว
ส่งไปห้องลับบับเรียบร้อยตายห่าไปรอรับพี่เฟนอยู่นะทุกคน
นี่อ้าวไอ้สัตว์
เออตาย
รอรับพี่เฟนไหมเอ้า
ผมไปช่วยผมไปช่วยพี่
เขาไปไหนแล้ววะทุกคน
ด่านแรกตายแล้ว
ส่ง
กลับมาอยู่นี่แล้ว
ส่งไป ฟิวโอ้โหให้มันรอดจากอันนี้นะทุกคน
เออ
โหไปจากที่นี่ให้ได้สิแน่จริงอ่ะโอ้โหไปได้ผมจะเลิกแบบตามลงคอนะทุกคน
มาดิแน่จริงมาดิ
จีออน อ้าว
ผมจะให้เรือหนึ่งลำกับกับทะเลเว้ยทุกคนกลางทะเลอยู่กลางทะเลกลางทะเลให้เรือคนเอาชีวิตรอด
ไอ้สัตว์ ไม่ลงไปดีกว่า
เอ้ยล้อเหรอเราก็ลงน้ำ
ชีวิตรอดให้ได้ไว้ทุกคน โย่
เรือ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 ต้องเป็นของกูไปละ
ปลาปิรันย่าทุกคนปลาปิรันย่าโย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 
มาด้วย
ดูดิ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 
ไม่มีเป็นเรื่องมาด้วย
โหยับ
มาด้วยดี
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมยังไงก็ยิงไม่โดนเชื่อผม
เฮ้ยเฮ้ย ลบเรียบร้อยปลาปิรันย่าทุกคนปลาปิรันย่าโย
ไอ้สัตว์
ปลาปิรันย่าดูดิปลาปิรันย่าทุกคนทุกคนน่ากลัว
ไปที่อะไร
ดูดิ
แล้วเราก็จมน้ำ
ไม่กินคนเหรอวะ
ยอดไปเลย
พี่ก็พี่ก็ขึ้นมาสิ
กำลังขึ้นแป๊บนึงโอ้
ไม่กินคนเหรอวะทุกคน
ย
ว้ายว้ายทำไมตาย
โย่เสียดายมันไม่ไม่กิน
อากาศหมด
อยู่ดี
คนอ่ะอากาศหมดแล้วอ่ะทุกคนเดี๋ยวนะ
โอ้โหเหลือหัวใจสุดยอด
โอ้โหปิ้ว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 
แล้วพี่จะดำดำอีกทำไม
อี
ตำหลบเพื่อไม่ได
ตาม
ว้ายว้ายไม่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 โดน
้
damage เลยอ่ะอือไม่โดน
โอ้โห
damage เลยอ่ะ
ตูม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 
มันโดนอยู่นี่ไงตาย
เลยไม่เจ็บเลย
โอ้โหเอ้ย
แล้ว
พี่เปิดไว้แค่เล่นเฉยๆนั่นแหละ
ตายห่าไป ตายห่าไปทุกคนชุบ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 ตูมตูมตูมทุกคนสำหรับ
เอ้ยเอ้ยระเบิด
ไอ้
ระเบิดระเบิดระเบิด
ผีจูออนคลิปนี้ขอจบคลิป
เชี่ย
ใต้ดินใต้ดินใต้ดิน
ไปแค่นี้แล้วกันใครที่ชอบหรือกดไลค์กดแชร์ตัวท้ายทุกคนด้วยนะทุกคนก็สำหรับคลิปนี้ก็บ๊าย
เชี่ยลุง
ผีจู
บาย
ก็หนาเต็มไปหมดเลย
ออนนี่มันโหดจริงอ้าว
ครับยูฮู
จริง
ทำไมตรงนี้มัน
ทรมานปิ้ว
ไอ้เชี่ย
กั้นไว้แล้ว
ทรมานทุกคน
มึงแม่ง
เอ้ยผี
เรียบร้อยเอ้า
แล้วผีจวน
เรียบร้อย
พาขึ้นไม่ได้
เชียบเชียบเชียบ
ติด
ฮะ
โอ้โหมานี่ซะ
ติด เอ้ยขึ้นแล้ว
อือหือเราจะพาพี่เฟิร์นเข้าไปแบบกลางน้ำเลยทุกคน
ไอ้เชี่ยพยายามจะขั้นบล็อกให้ได้หนีหนี
ทรมานโอ้โหว่าย
ไปใน
ผียูออน
กลับ
กลาง
โอ้
เองนะ
ทะเล
กูหนี
อุ้ย
พิมพ์อะไร
ว่าย
อ่ะรีบรีบรีบ
พี่
กลับ
รีบรีบ
ตอนนี้ผมผีจูออนหาผมไม่เจอไม่โง่
เองนะ อีอีว่ายกลับเองนะอีอีทุกคนดูดิปิ้วโ
ว่ายกลับเอง
เอะ
อีว้าย
โอ
ย
ว้าย้
ยไกลโพ้นเลยทีนี้ตายละ
โคตรไกลทุกคนครับ ทีพีพี
พี่จูออนไม่หาผมไม่เจอพี่เชื่อผม
โกคิมทูหนึ่งสองเก้าไม่เจอเหรอเชบ
ไอ้เชี่ยแม่งมันมันมัน teleport ผมเหี้ยแม่
เรียบร้อยโอ้โห
ยอด
ไปอยู่ด้วยกันนะทุกคนไปอยู่ด้วย
ไอ้สัตว์
เนี่ย
กันโยโย่
มาและคิมพร้อมกับพีจูออนและคิมที่กำลังบินและตกลงมาภายในไม่ช้านี้
ปิ้ว ทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็สำหรับคลิปนี้ ก็ปล่อยเขาแบบว่ายน้ำกันเองนะทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็
กูก็ไม่ตายอยู่ดีวะวะ
แล้วก็บินอีกแล้ว
บ๊ายบายโย
วะวะก็ไม่ตายอยู่ดีอะแค่ว่ายน้ำเอง
คิดถึงบ่อยแค่อยากให้เธอที่รักแต่เธอไม่ต้องมารักผิดไหมที่ใจมันคิดถึงเธอถึงเธอถึงเธอไม่คิดแค่อยากให้เธอได้รู้ I want.